ปสภนางรองครับตำแหน่งใหม่ผบหมู่ปสภลำปลายมาศครับ
เอาคนที่สอง
ครับผมสิบตำรวจโทกรกรแก้วขุนทศครับตำแหน่งเดิม ผู้บังคับหมู่ปสภบ้านข้อ ตำแหน่งใหม่ผู้บังคับหมู่สสืบสวนสภลำปลายมาศครับ อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อยู่อยุธยา
ครับผม
โอเคเอาคนที่สามครับ
ครับผมสิบตำรวจโทจิรวัฒน์ครับตำแหน่งเดิมผบหมู่ปสภเมืองสุรินทร์ครับ ตำแหน่งใหม่ผบหมู่จรสภลำปลายมาศครับ
ครับ
ผมจ่าสิบตำรวจชัยกมลบุรดากองกำกับการศูนย์ข่าว กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษครับ ตำแหน่งใหม่ผบหมู่สภ.ลำปลายมาศครับ
ครับผมสิบตำรวจเอกภูวเดชนพสันเทียครับย้ายมาจากสภ.ลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ
ต่อไปครับ
ครับผมสิบตำรวจเอกสราวุธคำดีครับตำแหน่งเดิมผบหมู่ปสภ.กุศลาครับศรีสะเกษตำแหน่งใหม่ผบหมู่ปลำไม่มาศครับ
ครับผมสิบตำรวจโทอิสระพงษ์ยักษ์ศรีครับตำแหน่งเดิม ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ครับตำแหน่งใหม่ผู้บังคับหมู่งานจราจร สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศครับ
เอาละนะครับในกรณีที่ ยกระดับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับท่านรับผิดพงศ์นะครับรองเอรับผิดชอบเรื่องยาเสพติดกับเรื่องสอบสวนนะครับ ท่านรองธรรมศักดิ์นะครับจิตอาสาพระราชทาน การดำเนินการเรื่องความมั่นคง ความผิดเกี่ยวกับทางออนไลน์นะครับ action plan การ ควบคุม คลองร้อยคอฝอไอ้7 คนยังผ่านอบรมคอฝอกันมาหมดยัง ผ่านแล้วเนาะ แล้วก็จิตอาสาพระราชทานนะครับ ระดับกองบังคับการนะครับ เมื่อกี้เพิ่งประชุมเสร็จมาครับท่านผู้การฝากเรื่องการกับคนคุ้มข้างเราจะมีการฝึกยิงปืนนะครับ
ผู้หมวดกฤษครับ ดาบตำรวจพรหมลิขิตครับ ดาบตำรวจต้นครับ ดาบตำรวจทศพลครับ ดาบตำรวจวิทูลครับ ดาบตำรวจภานุวัฒน์ครับ จ่าสิบตำรวจพิติศักดิ์ครับ สิบตำรวจเอกรัชพงศ์ครับสิบตำรวจเอกเอกราชครับ สิบตำรวจตรีวรกรครับ สิบตำรวจตรีศิวกรครับ ดาบวิทยาครับ